การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ แล้วก็มีส่วนร่วมของครอบครัว เพื่อการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในช่วงภาคฤดูร้อน ซึ่งน้องๆปิดเทอมกันเนี่ยนะคะ ก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็จะได้เห็นศิลปะวัฒนธรรมตามเส้นทางของเรานะคะ เช่นงานช่างฝีมือดั้งเดิม ด้านศิลปะการแสดงอะไรต่างๆที่กล่าวมาแล้วค่ะ ก็บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้กรุณาเปิดงาน
พาท่องเที่ยวมรดกภูมิปัญญาเนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เด็กๆหนึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของมรดกภูมิปัญญาของประเทศเราว่ามีอะไรบ้าง มันก็เป็นการเตรียมพร้อมเด็กๆเนี่ยเข้าสู่ สังคมอาเซียน ซึ่ง จะได้เด็กๆจะได้รู้ว่าประเทศไทยนะมันมีมรดกอะไรที่น่าสำคัญน่าสนใจบ้างนะคะในในในวันนี้เนี่ยคิดว่าสี่จังหวัดเนี่ยบางทีอาจจะน้อยไป แต่ว่าเนื่องจาก เราเราจะแบ่งเป็นภาคในปีนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นภาคกลาง คิดว่า ก็ลองไปเซิร์ฟๆดูก่อนนะคะ อาจจะทริปปีหน้าอาจจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะคะงั้นวันนี้คิดว่าเด็กๆคง ได้ไปเยี่ยมบ้านศิลปินนะคะใน
นะคะคุณป้ารายงานตัวนิดนึงค่ะ ป้าหมื่นป้าหมื่นป้าหมื่น เลยเอาใหม่ ตองพี่เขียนพี่น้อยโหน่ง ออมทอง นะ
เลิกนิดนึง
แล้วผมก็อยากปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่ พยายามหาคำว่าทำไมเกิดขึ้นทำไมทำไมทำไมอันนี้คือต้องบอกว่าไม่ใช่วัฒนธรรมเก่านะครับเป็นเป็นวัฒนธรรมที่ผสมผสานกัน เราคุยกับเพื่อนๆทุกๆประเทศเลยนะฮะเราเราเคยคุยกันเขาบอกว่าหลายๆประเทศที่เป็นยุโรปน่ะเขาใช้คำว่าทำไมแล้ว แต่เด็ก อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามเก้าออกแรง อ่าเก้าออกแรง
ต่อกันได้เขายังไม่ใส่ขึ้นโครง
คือเก่าแน่
โอ้โหที่ทำ
ของหนูเอียง
สาม
ไม่ว่าห้องไหนไหนไม่ว่ามุม ใด ใด ทุกอนูมีความห่วงใย เสมอ
ครอบครัวหรรษาพาเที่ยววิถีชีวิตไทย เรามาจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ กระทรวงวัฒนธรรม ก็มาเจอกับน้องๆบ้านตะโกร่างที่จังหวัดราชบุรีประมาณ สี่สิบ คนนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอต้อนรับท่านผอ.โรงเรียนตะโกร่างด้วยค่ะ ที่ได้พาน้องๆมาร่วมงานด้วย ทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมีฐานอะไรอีกเยอะๆตอนบ่ายนะคะ แล้วก็บ่ายแก่ๆเราก็จะไปที่บ้านหอมเทียนด้วยนะคะ ก็เราก็เริ่มกิจกรรมฐานข้างล่างเลยแล้วกัน เพื่อให้สะดวกรวดเร็วนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ขอเปิดโครงการ
โอ้โหเล่นโชว์เล่นโชว์หน่อยเล่นโชว์หน่อยเอาใหม่ดิ เคยเล่นหรือเปล่าตอนเด็กเคยเล่นหรือเปล่าเนี่ยเคยเล่นป่ะ เล่น เออ ไม่ตาย เกาะอก ซึ่งเกาะอก เล่นยังไงเล่นโชว์หน่อยดิเล่นโชว์หน่อยดิ
เขาแถวยิงปืน
โชว์หน่อยโชว์หน่อย นับหนึ่งสองสามยิงพร้อมๆกันเลยนะ ยัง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  เอาหนึ่ง สองเอายังเอายังหนึ่ง เอายังยังหนึ่งสองสาม
โอ้ยไวมากเลย
ไปคู่คู่ไปคู่คู่
ต้องเอาหัวละท้ายอย่างเงี้ยค่ะหัว และท้ายแบบนี้ไม่เอาท้ายกับท้าย
นะ
วิ่งแกง
ใช่
เอามาเลือกนี่
ได้ยังโอเค ไหนลองดึงดูดิ อ้าว มันต้องถอดรองเท้าวิ่ง ใช่มันต้องถอดรองเ
เออเออเอาอีกทีนึง เพราะว่าฉันก็อยากฟังกลุ่มอื่นบ้าง
เอาแหกมาแล้วปืนแหกแล้วปืนแหกมาแล้วนะ
เอาโอเคปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ อุปกรณ์ต่อไป จะเป็นม้าก้านกล้วยทุกคนหยิบม้าก้านกล้วย ยังไม่ต้องยืนค่ะยังไม่ได้สาธิตเกษตร อ้าวม้าก้านกล้วยนะคะเราจะแข่ง
เร็ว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 
ทีมไหนหมดก่อนทีมนั้นชนะเด็กบ้านนี้นี่เก่งจริงๆเอาละวะอ๋อมีมีจับกบกลางวันด้วยอ่ะ มีจับกบตอนกลางวันด้วย ทีมไหนสมาชิกหมดก่อนทีมนั้นชนะ หนูหนูใครที่หมดแล้วนั่งลงเลยลูกนั่งลงเลยนั่งลงเลย ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างมาเข็กจะโดนแน่แล้วไปเข้าช้าโดนไก่ย่างมาเข็กเจ้าดีมเดินไม่เป็นเจ้าดีมเดินไม่เป็นแล้วเร็วเร็วเร็ว เอาละวะดีมนำแล้วดีมนำแล้วดีมนำแล้ว
ตั้งใจเกินไปหรือเปล่า